อ้าววิดีโอลูกวิดีโอ
มันจะชนนะเด็กทีมอย่าเอามือไปนะ
เอ้ยแม่
ทีม
ไอ้เอาแบบตะแคงข้างนี้ก็ได้แบบมือครับแบบมือ
<laughs>
ตะแคงข้าง
ไปกลับเถอะกลับเถอะ
เดี๋ยวเวฟตก ยัมปั๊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 ม
ทีมก็นั่งเฉยๆไปละลูก
เลิกปลา มาเร็ว
ไม่เอาก็เดี๋ยวแม่สองรอบไป
บอกว่าแค่เอว
ถอยหลังดิ
พี่อีกด้านหนึ่ง ถอยหลังแม่
กำลังเคลื่อนกำลังไปอยู่
แต่มือหน่อยครับแปะมือนักกีฬาหน่อยครับ
แปะมือ
แปะมือนักกีฬาครับแปะมือนักกีฬา
แม่กลับเดี๋ยวชนอีกรอบตรงเนี้ย
รู้แล้วนี่มันใช้ไม้พายช่วย
ไปเร็วก็จะไปรอนะ
ปั๊มปั๊มปารารัม ไอลำนี้มันไม่มี ถอยหลังนี่หว่าทีม
อยู่ที่การพายเธอเก๋เอ้ยเธอก็พายกลับด้านดิ พายกลับด้านดิ เก๋พายกลับด้านเก๋ เอาเปลี่ยนตัวแล้วเหรอ
ตัวยังทีม